สาวเนี่ยเอาบ่
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็ มาหาพี่สาวครับผม
มาทำไม
พี่สาวก็ตอนนี้ ที่สวนเขาก็ปลูกไร่ปลูกแตงนะครับพี่น้อง
มันเดินไม่อ้วน
ตอนนี้กำลังจะไปหาปลาแต่เราไม่ลงนะ เพราะว่าเรายันเปื้อน แต่เราไม่ลงนะเราเรายันเปื้อน อันนี้หาปลาก็จะหาตามคลองเลยพี่น้อง หาอยู่บนคลองไม่ได้นะไม่มีปลา ต้องอยู่ตรงน้ำนี่ เดี๋ยวเขาจะไปเอาแห่เราต้องอยู่ร่มๆไว้ก่อน หมาเห่าเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ลงดูตอนให้ดูตอนเขาลงหานะ นี่ ครับ ไล่ปลามาแล้วพี่น้อง ปลาอะไรวะเนี่ย ยังไม่เห็นตัวปลาเลย เฮ้ยน่าจะมีว่ะ น้ำขุ่นๆ นี่คน
น้ำขุ่นพากันย่ำมั้งแต่ตรง
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีมีว่ะมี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  เออมี มีมีมี มี มีมี
เมื่อยปะ
เฮ้ยพังแหท่านน่ะคือบุจิกดีๆล่ะไล่ออกเล่นครับ
ปลาเราดักไป
แม่ก็จิกจิกลงกันนะ ลงไปไหมจิกดินไว้
ลงเลย
แล้วเขาเหยียบนี่ฮะแหละ
เฮ้ย โอ้โห
จิกไว้เดี๋ยว
ปลาปลาปลา
เมื่อกี้ปลาเราดักไปด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้นี้บุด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 ไปไหนนะ
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเปล่าในมือนะ
บ่เห็นว่ะ
เมื่อกี้ปลา
เมื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ย จิกดีๆเอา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 ลงดีๆ เฮ้ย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  เฮ้ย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 
มาจากสี่หาโต มีความเก็บสูง
ได้ปะเนี่ย
ได้
จับได้หลายตัวนะกูจะไปย่างที่ทำงานกู
โอ้บ่ได้ว่ะ
อุ้ย
ตัว
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่ครับผม
มีใหญ่กว่านี้อีก
หน้าไปย่างอ่ะพี่อ้วนทำเมี่ยงเลย
นี่มีอีกไหมเนี่ย
นี่ครับปลา
ปลาครับผมนี่นะ
เอามียันรองเท้า
นี่ปลาเนาะ
ปลาครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
ได้มาแล้วได้มาแล้วท่านพี่น้อง
เราแม่งอยู่ฮะ
ได้มาแล้วหนึ่งตัวที่เราไขว่คว้าหามา
นี่ยังยังอยู่
ยัง
อุ้ย
อะไรได้แล้วนี่ โอ้หลายตัวอยู่ เฮ้ยจับไปหันปล่อยไปหันนะ อย่าให้มันออกตุ้มหันนะ
เอาเอาตรงนั้นลงหน่อยเอาตรงนั้นลงหน่อย
ตรงนั้นน่ะตรงขอบขอบเอาลงหน่อยดิเออ
เออ
ของจริง
นี่ครับท่านผู้ชมครับได้แล้วครับ
โอ้โห
อุ้ย
ได้อีกแล้วหมานจริงๆปลานินปลานินเนี่ยตัวเบลออันนี้ตัวนี้แบบพอดี
อุ้ยน่าย่างอ่ะ
นี่แบบพอดีกินเลยนะท่านผู้ชมนี่พ่อแม่พี่น้อง
อะไรนะอะไรนะ
กำลังกินเลยนะตัวกำลังกินเลยนะ
อ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อันนี้เอาบ่
เอา
เอา มันก็อร่อยเหมือนกัน
นี่เด็กเล็กอย่างนี้ยิ่งอร่อยครับ
กินได้ ใช่อันนี้ยิ่งอร่อย
เล็กยิ่งอร่อยครับ
ใช่เนื้อมันหวานดี
อวบยิ่งอร่อยพี่ ปลานะครับไม่ใช่คนครับปลา
<laughs>
เออกูจะเพิ่ง
อุ้ย ถ้าล่วงก็คือจบ
นี่
เอามันเบิด
สามตัวแล้วครับผม
สุดยอดอ่ะ
ว่า ไม่ได้ เดี๋ยว มันเบิดไว้เถอะ
ก็น่าจะหลายตัว
เอานี่มาแล้ว
เพิ่งเพิ่งรู้เนี่ยพี่อ้วนจับปลาแบบเนี้ยคิดว่าอันนี้เหรอ
เอาหมดหมด
หมดแล้วครับผมเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับผม
หมดไป
ก็ตอนนี้ก็ไล่มาแล้วครับผม นี่ น้องที่ยืนอยู่ไม่ใช่อะไรยืนให้กำลังใจพี่ๆลงไปแบบ คือ ลงลงมาไล่ป่า
อุ้ยนี่ไง ตัวโคตรใหญ่อ่ะพี่อ้วน
เออไปช่วยก่อนยวนช่วยก่อน
อุ๊ย
โอ้ย โอ้
เนี่ยดูดิสองตัวเลยเนี่ยแต่ตัวเนี้ย
อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเข้าไปตัวเล็ก <laughs> นี่นะครับไอ้นี่คือน้องเขายืนนี่ให้กำลังใจคนที่เขาไปหาปลาทางนู้นเลยนะ คือแบบให้กำลังใจสุดๆว่าต้องได้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับผม อันนี้น่าจะเป็นคลองที่สองคลองที่สามคลองที่สี่แล้วนะครับที่ที่ลงมาไล่ ที่ลงมาไล่มา
นี่มันยังไม่ไปเลยอ่ะ
เต่าได้เต่าแล้วครับผม หาปลาได้เต่าครับผม
หาปลาได้เต่า
หาปลาได้เต่า มันอยู่ไกลครับผมมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะครับอันนี้คือถ่ายมุมมุม
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันยังไม่ไปเลย
ขยับออก
อันนี้คือจะถ่ายให้มุมแบบว่าที่มองเห็นปลานะ
เฮ้ยถ้าลงได้เมื่อกี้กระโดดขึ้นตัวนี้
นี่นะ นี่พนักงานหาปลาสองคนนี่แบบคือแบบลุยสุดๆแล้วตอนนี้ลุยสุดๆแล้วตอนนี้ โอ้โห
ไหนปลาอยู่นี่
มามาทางนี้เลยครับมาทางนี้เลย
นี่พี่อ้วนนั่นน่ะโอ้โหตัวโคตรใหญ่อะ พี่อ้วนมันกำลังจะหาพี่อะ
โอ้โหนี่ อือ
ไปแล้ว
นี่
ไปแล้ว
เดี๋ยว
นี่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 เห็นปะ
โอ้ตัวเบลอเลย
นั่นแหละ
ไล่ไล่เบาๆไล่เบาๆ
จับเลย
ตัวเบลอเลยอ่ะ
จับ
โอ้นี่นี่นี่เห็น
จับจับ
ฮะ
ไหมเนี่ยตัวปลาเนี่ยตัวปลาเนี่ย
จับเนี่ยเนี่ยจับ
ปล่อยมันเข้าไปแหผม
ตัวเบลอเลย
โอ้โหนี่ สุดๆเลยครับผมรอบนี้ลุ้นแน่นอนครับลุ้นลุ้นแบบสุดๆเลยเนี่ย
ปลดลงมาปลดแหลงมา
คน คนนี่นะครับ
โอเค
นี่ โอ้โห ออกไปแล้ว เฮ้ยไปจิกเอาทางนั้นลงก่อน ฝั่งนั้นลงก่อน
แม่บอกตัวให้
อะไรอ้วนยังไม่ได้อีกอ่ะ หลุดแล้ว
เมื่อกี้ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
นี่ ตัวใหญ่จริงเมื่อกี้โอ้
แล้วน่ะ
โอ้ยเอาเอาแหลงก่อนเอาแหลงก่อนโอ้มันตอนนี้มันดินใหญ่เลยครับ
นี่เลย ที่นี่ก็งมอะไรเดี๋ยวงม
เมื่อกี้แม่เป็นตัวใหญ่อ่ะ
ไอ้โต๊ะ
ไม่หอยด้วยหอยตาย
ตกปลาได้ตาม
อือหือ
ไปทางไหนแหละ
ถ้าออกนี่
พี่ว่าไม่ใช่หลุดแล้วเหรอ
ออกระบบอ่ะ
นั่นน่ะมันน่าจะออกรูนั้นน่ะ
ถ้าออกนี่ฮาเลยนะ
ไอ้อ้วนเอ้ยปลาออกแล้ว
อุ้ย ขาชุกขา นี่หยิกหัวแล้วครับผม
ได้แล้ว
จับได้แล้วจับได้แล้ว
นี่ครับ
โอ
อ้าตัวใหญ่เลยวะ
้
โอ้โห นี่เอาไปทำก่อนเลยก็ได้เนี่ย
เอาไปให้ก่อนนะ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วปล่อยแล้ว
ไม่ผมจะเอาไปย่างที่บ้านด้วย
อ๋อ
ให้ว่าจับให้ไปย่างที่บ้าน
หาสแกนส่งผมเลย
อือหือ
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
ไอ้ไอ้อ้วน
อย่าเดิน
โอ้ย โหไอ้อ้วนอ้วนหมดเลย
มันจะดิ้นออกไหม
เฮ้ย ฟาดกระโต๊ะบงแม็กไหนมันปักมือใหญ่กว่านี้มันชิกระโดดเอาไหม
ตายเหรอ
มาพี่
อ่า
อ้วนหมดเลยเนี่ย
อือหือตอนนี้มันดิ้นใหญ่แล้ว
ใช่ <laughs> ตัว
พี่อ้วน
เอาไปเลย
ตัวเดียวแม็กเลย
โอเค
แม่อย่าทำหลุดนะกว่าจะหาได้
แล้วเอามาอีกเหรอสอง
ไม่เอาแล้วใครจะเดินมา
ฮาเลยครับผมทีนี้ อ่าโอเคครับผมคลิปนี้ได้ตัวหนึ่งครับผมกองที่สามได้ตัวหนึ่งครับผม นี่ นี่ครับผมได้อีกตัวครับผมอันนี้ไม่คือแบบ ไม่ต้องว่าใส่แหนะ ต้องใส่แหใส่อะไรนะ
มือแหละ ไล่จับกันเรา
นี่โอ้โหอ้วนจับโชว์จับโชว์จับโชว์แล้วมายืนใกล้ๆน้องเขากูจะเอาเป็นหน้าปก
ใช่
โอ้โห
นี่ครับปลาครับ
หันหันหน้ามาทาง อันนี้ปลาโอ้โหสุดยอดแล้วผม นี่ นี่นี่น้องนี่
จับนี่จับมือสอดกันนี่
นี่โอ้โห
โอเคครับ
นี่กันนี่ แล้วต่อหาต่อนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หันแล้วมันเกือบมี
โอ้นี่คือแบบจับได้แบบว่านี่เลยนะเนี่ย
โอ้ยหมด
ได้เอาน้ำจากแม่มาดิ
นี่เลยลองหาปะ
โอ้นี่คือปลา
เอา แล้วให้มาค่ะไปยังไงไปเนี่ย
อยู่หันแป๊บนึง
นี่ โอ้คือน้องเขานี่ ตอนนี้จับปลาไปเลยครับผม
ตัวใหญ่มาก
นี่ ตัวใหญ่มาก
สุดยอด
เจ้า จับอยู่นิ่งๆสิคะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงอยู่ไหนวะ นิ่งๆนะหันหน้ามาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่าโอเคครับผมจับได้อีกตัวหนึ่งนะครับวัน งานนี้อันนี้ไปหาอีกตัวหนึ่งอยู่ทางโน้นครับ
ไอตัวนึง
ไหน จับไหวป่ะ
แห
เดี๋ยวมันจับไม่ได้
จับไหวไหวป่ะ นี่ไหน
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่เยอะ
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่ว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่
จับ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เนี่ยไว้นี่ก่อนก็ได้ตัวเล็ก เนี่ยไว้นี่ก่อนก็ได้
แล้วไอ้อ้วนไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ ปล่อยแล้วเหรอ ไม่ไปไหนหรอกอยู่นั่นแหละ จับได้แล้วตัวนึง
แล้วปลาตัวอื่นอ่ะเดี๋ยวมันมามันก็รอดแห
ไม่รอด
ปลาหลุมตัวนี่ โอ้ยกลับคืนหมดเลย
ไม่คืนอยู่
มันมีหลุมรอบนี่
แม็กเอานิ้วหยอดโอ้โหเอานิ้วใส่ปากมันดิ
มา เอาเอาเอาไป
อุ้ยไปแล้ว
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
เฮ้ย
มันไปทางเจ้าเลย
โห
ไปแล้วไปแล้วไปโบไปแล้วพูยังแห้ขึ้นยังแห้ขึ้นเออ
นี่เรียบร้อยตัวหนึ่งแล้วอ่ะที่รู้ๆตัวหนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้โห
พี่ฝนก็ยืนลุ้น
แต่จะไล่มันวิ่งขึ้นโน้นไล่ใหม่พุ่น
ต้องต้องต้องไปไล่ใหม่มันอยู่ดีกับปลาตัวนี้
เอายืนยืนอยู่นิ่งๆ
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาตอด มาตอด
มันตัดหำมันจะ
ไม่ใช่มันตอดขาตอด เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตัวน้อยนิดเดียวเอง
นึกว่ามันตอดหำ
เฮ้ยไปลงเฮ้ย
เออไม่เป็นไรปล่อยไว้เถอะปล่อยไว้นั่นแหละ
โอ้ย เออเออเออเฮ้ยมึงจะดิ้นไหมวาย อยากจับอ่ะ
โอ้ตอนนี้อ้วนใครมาขยี้มาอ้วนขยี้มาขยี้มาอ้วน เฮ้ยหนึ่งเดี๋ยวมันนึงยาวขึ้นอย่าเพิ่งเอาขึ้นอย่าเพิ่งเอาขึ้น
สองตัวสองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งเอาขึ้น
เฮ้ยจับไปก่อน
จับไว้ก่อน
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ฟองมัน
ลงลง
พอเนาะ
เออ
อุ้ยเนี่ย
พอ
สามโต ปล่อยปล่อยปล่อยเลย
ปล่อยเลย
แม็กออก
โอ้โหเอาขึ้นมาถึงเฮพี่จะอย่าเพิ่งเอาขึ้นมาถึงเฮเลยขึ้นมาถึงเฮเลยตุ้มขึ้นมาเลย สี่โต โอ้โหคุ้มเลยทีนี้
คุ้มเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ
ตัวเล็กตัวเล็กมายืนหน่อย ยืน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  ยืนแล้วจับตัวนี้ด้วยยืนจับตัวนี้ด้วย ยืนจับตัวนี้ด้วย
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ อือหือปลา
ไอ้
โอ้ยหาโตเลยเนี่ย
พอแล้วคนละ
อุ้ยเลือดออก
พอแล้วเจ้าของ
จะพ่นอีกสี่โต
จับยังไงอ่ะ
จับจับเหมือนเมื่อกี้เนี้ย
เอาเข้าปากเนี่ยเหรอ
โอ้โหเนี่ยปลานิลไม่ใช่ว่าตัวธรรมดาไม่ใช่ดูหำนะครับดูปลา เดี๋ยวไปยืนใกล้ๆนะ
ไป
ไปยืนใกล้ๆเฮียงก่อนก่อน โอ้โห เนี่ยยกยกขึ้นอีกช่วงนี้อวดปลานะ
นี่ครับ
นี่คือสภาพ
อะไรหนึ่งสองสามเดี๋ยวถ่ายรูปภาพนิ่งหนึ่งสองสาม ถ่ายยกขึ้น หนึ่งสองสาม โอเค
โอเค
โอเคพี่น้องจบคลิปเพียงแค่นี้นะคลิปหาปลาโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
ยังไงวะ